สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับมื้อนี้บ่าวเบี้ยวกับสิมานั่นว่าสิมาหาว่านปากกุ้มนั่นครับพี่น้องนี่ครับอุปกรณ์เฮาได้เฮมาครับพี่น้อง มากับพันศักดิ์นะครับพันศักดิ์ตากล้องครับมื้อนี้
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
พันศักดิ์กันมาลองหาว่านเบิ่งกันปากกุ้มอยู่สวยหน่อยครับ
ครับ
สวยหน่อยครับ
นี่ครับ
ฟ้ากับสีครึ้มครับพี่น้องก็ยังฝนจะตกอีกแล้วครับ <laughs> หาอยู่หากินนึกเอาเนาะครับ
ครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งนำกันเนาะครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้มาหาอยู่หากินหาหอยหาปลาไปแล้วครับ
ครับผม
ครับบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง
ครับไปลุ้นนำกันครับ
ไปครับไปเลยครับ ครับพี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศ <laughs> หาดสักคนพายเหือไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำมันสวยเนาะครับพี่น้องบ้านบ่าวเบี้ยวคนนั้นแม่น้ำสวยเนาะครับ เป็นคลองยาวๆไปฮอดพุ่นละครับซอดกันครับแม่น้ำโขงพุ่นละครับพี่น้องพุ่นละครับพันศักดิ์มันเดี๋ยวเห็นแล้วครับพี่น้องมีกลุ่มหนึ่งอยู่ครับยงนาโอ้มันนี่ฟ้ากะสีครึมๆแน่นอนครับพี่น้องจะมืดแน่หน่อยนึงนะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศพร้อมนะครับได้ปลาก็เอาปลาได้หอยก็เอาหอยแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับนะครับบ่ครับพี่น้องย่ำย่ำย่ำย่องน้ำครับมองเสื้อนก็ตอบแพ้เพิ่นพุ่นนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายรุ่นกันเนาะครับ
ครับบ่าวเบี้ยวเป็นพอปลากุมแล้วครับ มาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวเบี้ยวเพิ่นจะหว่านหมานบ่ครับ หว่านเลยครับบ่าวเบี้ยวครับ โซ่เลยครับ ครับบ่าวเบี้ยวมันหว่านแล้วครับเสร็จละเสือกเนี่ยครับมาลุ้นนำกันเนาะครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันครับทันบ่เนาะเดี๋ยวเนาะเร็วให้ดีครับปานนี้
บ่าวเบี้ยว
<laughs> เดี๋ยวพันศักดิ์มันเนินไปบ้างครับพี่น้อง
ครับผมบ่าวพันศักดิ์จะลองหาวเบิ่งเนาะครับ
บ่าวเบี้ยวลองบาดแรกแหกมันเบิ่งกันซื้อนะครับ
ปลากุมมันจะเร็วเนาะครับบ่าวเบี้ยว
ครับปลากุ้มนี่เร็วเด้อครับพี่น้องซ้ำไปซ้ำหนึ่งนี่ข้างหน้ามันสวยนี่ก็เลิกแน่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าสิอยู่บ่คุณนะครับอีกกลุ่มหนึ่งกันเลยโอ้ขี่เหือเข้าไปใกล้บ่ได้ครับมันหมดน้ำไม้รถมันมาเนาะเนี่ยนะเดี๋ยวลุ้นกันครับนะครับ ปลาน้อยบ่ครับเปิดโอ้อยู่บ่น้อย
ครับโอ้มีเยอะครับบ่าวเบี้ยวมีเยอะครับบ่หลายปานใด
โอ้นี่ครับพี่น้อง
มีครับ
แดงเนี่ยอยู่ครับเพิ่นเร็วครับพี่น้องสำเร็จสำเร็จบ่ทันเพิ่น
ครับปากเสียงแยงกับ
นะครับบานแรกแหกมันเบิ่งซื่อนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นกันไปอีกนะครับ
เอาละครับบ่าวเบี้ยวเพิ่นพอแล้วครับเพิ่นจะหว่านแล้วครับ เอ้า <laughs> แตกดีขนาดเลยครับ มาลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง
พี่น้อง
<laughs> ครับ เดี๋ยวมาลุ้นตอนดึกแหเนาะครับ
ครับ ลุ้นกันครับ เดี๋ยวครับ มันดึงขึ้นมา
ครับผม
มาครับพี่น้อง นี่ครับ พรานศักดิ์มันกำลังจะดึงขึ้นครับ
ครับ มาลุ้นนำกันครับ ว่า
บ่าวเบี้ยวก็บ่เคยหว่านจักเทื่อนะครับ หว่านปลากุ่มนี่
ครับผม
ทั้งน้ำมันเลิกเนาะครับพี่น้อง ส่ำนี้ส่ำหนึ่งก็บ่ทันปลา หาไปจังซี่แหละครับพี่น้อง ได้พอได้อยู่ได้กินนี่เฮาก็ภูมิใจแล้วครับ
ครับ
มาแล้วครับ โอ้ ปลาขะแยง <laughs> ปลาขะแยงนี่ต้องระวังนะครับ แยงมันปักนี่ปวดนะครับพี่น้อง
ครับ ปลาขาวแบบนี้ครับ โอ้
อยู่บ่พรานศักดิ์ครับ
ครับ เบี้ยว
โอ้ พี่ครับพี่น้อง ดอกนี่
โอ้ บ่าวเบี้ยวหมานครับ
อยู่ครับ อยู่ครับ นี่ครับ
ครับ มีหลายปลาเนาะ
บ่ผิดหวังครับพี่น้องรอบนี้
โอ้
โอ้ ทันอยู่ครับผมครับ ปลาตองก็มีครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวปลดปลานะครับ อันนี้ครับ
ครับ
มาครับ อันนี้พี่น้อง พรานศักดิ์เพิ่นจะลองหว่านเบิ่งครับ
มาลุ้นด้วยกันนะครับ
ครับ หว่านแบบเฮา
จะหมานคือบ่าวเบี้ยวบ่เนาะ
หว่านแบบว่าบ่ได้เห็นมันปลานั่น
ครับผม
หว่านนะครับพี่น้อง หว่านลองเบิ่งซื่อครับ เฮาลองหว่าน หว่านห้าวเบิ่งนะครับพี่น้อง ลางเทื่อก็มีปลาตองปลาแยงนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวหว่านมา <laughs> ปลา 2 บาทก็พอได้อยู่นี่แหละครับพี่น้องนะครับ มีปลาตองพร้อม ปลากระแยงนี่ก็แซ่บนะครับพี่น้อง ปลาบ่มีเกล็ด เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ มาลุ้นกันนะครับ พรานศักดิ์เพิ่นหว่าน หว่านห้าวเลยครับพี่น้อง คันรอปลาขาวกุ่มนี่บ่ทันครับ
ขาวกุ่มเพิ่นเร็วครับ
ปลาขาวกุ่มเร็วหลาย
ครับ มาลุ้นนำกันครับ
เฮาลองหว่านห้าวเบิ่งก่อนเนาะ ว่า
บ่าวพรานศักดิ์จะหมานบ่เนาะ
โอ้ คือทรงเป็นหนักๆ เลยว่าติดปลาใหญ่วะ <laughs> ขึ้นมาแล้วครับ มาลุ้นนำกันนะครับ มีปลาบ่ คันมีเฮาก็หว่านห้าวไปเลยนะครับพี่น้อง เฮาก็บ่ต้อง โอ้ พุ่นครับ ปลาขาว ได้บ่ครับ
บ่ค่อยหมาน บ่ค่อยหมานคือ
โอ้ บ่อยู่คันนี้ครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ได้สามสี่ตัวอยู่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งกันไปอีกนะครับ
ครับ บ่าวเบี้ยวเพิ่นจะหว่านอีกแล้วครับ
ลองอีกบาทนึงครับ ปลากุ่มก็บ่เห็นนะครับ มันมุดน้ำนะ
มาลุ้นนำกันครับ ครับ บ่าวเบี้ยวเพิ่นจะหาวแล้วครับ
ลองเบิ่งครับ บ่าวเบี้ยวก็บ่เคยว่าน <coughs> แม่น้ำสวยยากเนี่ยครับ
ครับผม
นี่แหละครับ ครั้งแรกครับ ลองเบิ่งพรานศักดิ์นะครับ
มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับ
โอ้ ติดเหอะบ่เนาะ ครับ สิหมานบ่เนาะครับ บ่าวเบี้ยวก็ได้ หากินไปนะครับพี่น้อง โอ้ ปลาแยงครับ
โอ้
ปลาแยงมาแล้วครับพี่น้อง
บ่าวเบี้ยวหมานครับ
โอ้
โอ้ ได้ปลา
ปลากระแยง
แยงครับ ปลาแยงหลายตัว
ปลากระแยง
ครับพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ
ครับ อันนั้นครับ ปลากระแยง
ครับ
หลายเติบอยู่ครับ หลายเติบอยู่
ครับผม
ครับ เดี๋ยวปลดปลากันนะครับ
ปลดปลากันครับ
มาครับพี่น้อง นี่ครับ หมู่หนึ่งครับพี่น้อง พรานศักดิ์เพิ่นสิหว่านครับ ไปแล้วครับพี่น้อง
พรานศักดิ์ดึกแหมาแฮง
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ พรานศักดิ์กำลังหาวขึ้นมาครับพี่น้อง โอ้ คันเพิ่นได้จักหมู่หนึ่งนี่คือสิคักอยู่ครับพี่น้อง ปลาขาวกุ่มนี่
ครับ มาลุ้นกันครับ
ปลาขาวกุ่มนี่จะไปใส่นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวให้เบิ่งนี่ครับพี่น้อง ใส่นี่เลยนี่ครับ คันได้เป็นกุ่มนี่ ได้กุ่มเดียวก็พอนะครับพี่น้อง
บ่ทัน
ทันบ่เนาะ บ่าวเบี้ยว ชุบ
โอ้
โอ้ บ่ทันครับพี่น้อง เพิ่นเร็วขนาดนี้ครับ เร็วขนาดปลานี่
ขามาเดียว
ได้ปลาขาวตัวนึงครับ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ ครับ นะครับพี่น้อง พรานศักดิ์หว่านแล้วครับ นะครับพี่น้อง ขาวกุ่มกันเลย ขึ้นอยู่นะครับผมครับ จุ่มจุ่มอยู่ครับ ขาวๆ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับพี่น้อง หว่านบาดใดก็บ่ทันเพิ่นครับ เร็วหลาย ปลาขาวกุ่มนี่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหว่านเลาะอันสวยไปนี่นะครับพี่น้อง ได้ปลากระแยงปลานั่นก็พอได้กินคือกันนะครับ นะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศพร้อมนะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ สีครึ้มแน่นอนครับ บรรยากาศก็ได้ ทั้งอันแดดบ่ออกครับมื้อนี้ พายุเข้าครับ แต่ปลาก็หาวดีนะครับพี่น้องนี่ครับ ฝนตกมาล็อกปอกแป๊กเนี่ยครับ ตกมาแฮงนะครับ ทางบ้านบ่าวเบี้ยวมีแพสะดุ้งนี่พร้อมนะครับ สะดุ้งใหญ่ แม่น้ำตัวนี้ก็สิพุ้นละครับ ไปสอดอันแม่น้ำโขงพุ้นละครับ แม่นบ่ครับ พรานศักดิ์ครับ
แม่นครับ บ่าวเบี้ยว
<laughs> สอดแม่น้ำโขงพุ้นนะครับ พรานศักดิ์มันก็หายไปเรื่อยครับ จอบปลาไปนำครับ <laughs> คันช่วงน้ำมันบกหลายๆ เนี่ยครับพี่น้อง น้ำสวยบกนี่ โอ้ ปลาคอนนะครับพี่น้อง หว่านไปบาดใดก็ได้ครับพี่น้อง <laughs> ไปครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยนะครับ ครับพี่น้องนี่ครับพรานศักดิ์วันกี่บ้านแล้วครับ
ครับมาลุ้นนำกันครับว่าหมานบ่
ปลากระบอกบอลนะครับพี่น้องเขาบ้านห่าวไปเลยครับใส่เอาปลากระแยงพร้อมนะครับนี่ครับ บ้านห่าวเบิ้งปลากระแยงครับพี่น้อง โอ้ ได้ปลากระแยงพอแกงปะเนาะมัน <laughs> พอดีฝนก็หยุดแล้วครับ ตกมาลอกปอกแป๊กครับตกมาแห้ง ฝนลงไปปล่อย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศพร้อมนะครับวันนี้ก็ได้ หาอยู่หากินกันนะครับ
มาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำ <laughs> ปลากระหาวดีอยู่ครับปลาขาวกุ้มกระหาวดีแต่ว่า บ่ทันเพิ่นครับมันเร็วหลาย ว่านเขาเต็มๆก็ยังกัน รุดได้นะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวบุงพันศักดิ์เพิ่นหาวขึ้นมาเนาะครับ เฮาว่านหาวไปครับเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะได้บ่ได้นะครับ คันนั้นว่านจอบว่านแตะปลากุ้มรายการ บ่ทันเพิ่นดอกครับพี่น้อง อาศัยว่าว่านหาวไปปลากระแยงนี่ก็พอได้อยู่ครับ บาทละ4-5ตัวก็ยังดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับปลากระแยงครับพี่น้อง
ตัวนึงแล้ว
ตัวนึงแล้วนะครับ แกงใส่น้ำไม่ส้มนี่โอ้แซ่บไปเลยนะครับพี่น้องปลากระแยงเนาะ
ครับ
นี่ครับ 2-3 ตัวอยู่ครับ <laughs> หาวันดูๆเอาเนาะครับพี่น้อง <laughs> ครับเดี๋ยวพันจะปลดปลานะครับ
คร
ครับพี่น้อง
ับบ่าวเบี้ยวเพิ่นจะว่านแล้วครับ
ฝาบ่บอดนะครับเอาไปสิลองวานหาวบ้างนะครับพี่น้อง
ครับมาลุ้นนำกันเนาะครับ ไปแล้วครับ
โอ้จำ เดี๋ยวหาวกันครับพี่น้องถามรุ่นกันนะครับ เดี๋ยวแห่ลงแห่โจมกันนะครับ
ครับผม
น้ำเลิกเติบครับพี่น้องน้ำใส่เขาก็ได้ ปากกุ้มกับประทันครับย่านี่กุ้มใหญ่เลยครับ พอขี้เหือมาปุ๊บยังว่าเขาไก่เลยครับพี่น้อง แตกออกนี้ล่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นเลี้ยวไหล
ครับ ตอนนี้มันก็จะเข้าไปในป่าเนาะครับ
ครับนี่ครับเขาไปในป้านี่
มันจะเข้าในป่านี่
ทางนั้น
ครับมันก็ใส่ต้นไม้ครับ
เดินนี่
ครับบ่าวเบี้ยวก็ กำลังจะ
มาดึงขึ้นเบิ้งนะครับพี่น้องมีปลา
ดึงแหขึ้นมาแล้วครับ
พอได้ปิ้งบ้านี่
ครับมาลุ้นนำกันเนาะว่ามีปลาอย่างแน่
โอ้ยปลาครับของหน่อยเนี่ย
<laughs> ครับขึ้นมาแล้วครับปลากระพองแล้ว ครับบ่าวเบี้ยวมันก็จะดึงขึ้นมาปานนี้ครับ
โอ้ปลาครับของครับพี่น้อง
เป็นไงน้อบ่าวเบี้ยว
โอ้โหครับพี่น้อง
ปลาหยังครับ
ปลาตองครับ
บ่าวเบี้ยวครับโอ้ ครับ
นี่ครับพี่น้อง
ถ่ายพี่น้องเบิ่งไกลๆครับ
โอ้ได้อยู่ครับบาทเนี่ย ปลาตองอยู่ครับพี่น้อง
<laughs> ครับ
บ่าวเบี้ยวปลดปลานะครับ
ครับผม
ครับพี่น้อง
ครับบ่าวเบี้ยวเพิ่นจะวาดอีกแล้วครับ
ลองกันครับ ผมยานี่กับพันแบบบ่บอนแล้วครับพี่น้องวันเฮาแล้วครับ
<laughs> ครับ ครับ
เราเดี๋ยววันกันนะครับพี่น้อง
มาลุ้นนำกันครับ
อุ้ยส่วนแหบ่าวเบี้ยว พร้อมกับไปแล้วครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันตอน
ครับผม
บ่าวเบี้ยวหาวนะครับ
ครับพี่น้องนี่ครับอันศักดิ์เพิ่นกำลังดึงขึ้นมาครับพี่น้อง
ครับ บ่าวพันศักดิ์จะเป็นคนหาวนะครับ
อันศักดิ์เพิ่นห้าวให้ครับพี่ยานี่บ่าวเบี้ยวบ้านไปแล้วครับ
ครับมาลุ้นกันเนาะ
ลุ้นกันเนาะครับปลาแยงพอได้แกงบ่เนาะมัน ปลาแยง
ยังมันพ่อปาก
บาทละตัวสองตัวนี่ก็ยังดีเลยครับพี่น้อง แกงเส้นน้ำไม่สมก็แซ่บเพื่อนครับโอ้ บ่คือบ่คือรอบนี้ ชุบ โอ้บ่อยู่ครับ รอบนี้บ่อยู่เลยครับรอบนี้ บ่เป็นหยังครับไปครับพี่น้อง บ้านไปเรื่อยๆครับ มาครับพี่น้องนี่ครับหมู่นึงครับพี่น้อง พาสักคนกำลังเตรียมแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้องโอ้ติดเผาแห เอาครับมาลุ้นกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาลุ้นกันนี่ครับนี่ครับอันสักคนกำลังหาวแหขึ้นมาครับ
สั่นจักหน่อยครับเพื่อเพิ่นไปครับ
แหเฮามีเผาอยู่ครับพี่น้องคันมีปลากระติดเผาแหแล้วครับ
อย่าแม่นบ่ทันครับบ่าวเบี้ยว
หมันมาเนาะเนี่ยนะ
อย่าแม่นบ่ทันบ่าวเบี้ยว
ทันมาเนาะทันติดตัวมาเนาะโอ
โอ้ยบ่ทันเพิ่นครับเพิ่นเร็วหลายครับ
้ บ่ทันครับบ่ทันนี่เลย
หมู่
โอ้เร็วหลายครับพี่น้องขนาดวันตะหนาเลยนะครับงานเนี่ย เร็วครับ
ครับเพิ่นจะไปขึ้นตรง
ไปครับเดี๋ยวเราเบิ่งกันดีครับ
ครับบ่าวเบี้ยวเพิ่นอยู่บ้านแล้วครับ ชุบ กลัวมาบ่าวเบี้ยว
โอ้บ่ปานใดครับ เจอรอกันหน่อยนึง
<laughs> ครับผม เรือเฮาก็บ่นิ่งเนาะครับ
ตกได้หลายก็บ่ได้
<laughs> ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะครับ
ไปลุ้นกันครับ
ครับบ่าวเบี้ยวเพิ่นกำลังจะหาวขึ้นมาแล้วครับ
ครับพี่น้องเบิ่งกันนะครับ
ครับมาลุ้นนำกันเนาะ ครับขึ้นมาแล้ว
ทันบ่เนาะ ทันบ่เนาะพี่น้อง
ครับ เห็นไหมครับบ่าวเบี้ยว
โอ้ปลาเงี้ย
ขึ้นมาแล้วครับ
นี่ครับพี่น้อง
ปลากระแยงครับ
นี่ครับแยงปลาเงี้ยครับพี่น้อง
ครับ <laughs> ครับมาลุ้นนำกันต่อเนาะ
ลุ้นกันครับอยู่บ่เนาะปลาเนาะ
ชึบ
โอ้บ่ทัน
<laughs> ครับ
บ่ทันครับพี่น้อง
บ่ทัน ปลาขาวกุมมันจะไปเร็วเนาะครับมันจะมุด
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
มันมุดน้ำเก่งครับ
พี่น้องเอาไหมครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อนะครับ
ไกลปุ๊บหายปั๊บเลยครับ ขาวกุ้ม มาเป็นสีว่านเลยนะครับ ว่านเฮา
ครับมาลุ้นนำกันครับ โอ้ ลงแล้วครับ
ว่านเฮาครับพี่น้อง โอ้โซแหมันจะจมเนาะป่ามันเร็ว
ครับผม
น้ำเลิกครับพี่น้องทั้งนั้นปลาขาวอันกุ้มนี่มันกันเร็วหลายครับ เดี๋ยววันดอกนี้ครับนั่นเขาก็ได้ปลาพอแกงแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ ผลงานเขาเหมือนนี่ครับพี่น้องนะครับโอ้ย
ครับ
ปลากระแยง ปลากระแยงปลาตองครับนะครับ จับอะไรนะครับพี่น้องปลามีเงี้ยงครับ เอาแกงใส่น้ำไม่สมนี่โอ้แซ่บนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งดอกนี้กันครับพี่น้อง
ครับ ครับมาลุ้นนำกันครับ
เดี๋ยวเราไปดึงขึ้นมานะครับ
ครับขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
มีปลาแยงปลาตัวบานานะ ขาวกุ้มนี่บ่รุ่นแล้วล่ะ บ่ทันมันนะปลาขาวกุ้มนี่เร็วไร รุ่นปลากระแยงเอาครับพี่น้อง โอ้ปลาครับของกัน ปลาครับของนี่ก็อยู่เป็นกุ้มนะครับพี่น้องโอ้นะครับ นี่ปลาครับของมัน
<laughs>
ชึบ
นี่ครับ
ยังไงโอ้ครับ
ครับขึ้นมาแล้วปลาแยง
โอ้ครับ
ครับได้หลายตัวอยู่ครับ
ปลาแยง 3-4 ตัวอยู่ครับ
ครับผม ครับ
ครับมันได้ปลดปลาครับมัน
ปลานำกันนะครับ
ครับผมพี่น้องคลิปนี้บ้าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พอแล้วครับบ้านแหครับพี่น้องผมนะครับ ได้ปลากระแยงพอได้แกงอยู่ครับพี่น้องก็มีปลาตองปลากระแยงนะครับนี่ครับปลาตองเขาก็มีแตะไซนี่แหละครับพี่น้อง ทั้งตรงนี้น้ำก็ขึ้นหลายครับ ปลาแหก็บ่ค่อยปานใดครับพี่น้อง ปลาขาวกุ้มเอาไปเลยครับพี่น้องบ่ทัน <laughs> บ่เป็นหยังครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวสิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วครับ จึงได้ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเบี้ยวก็สิไปหาอยู่หากินที่เที่ยวหน่อยครับ
ครับผม
คลิปนี้ลาพี่น้องสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
บ่าววันศักดิ์สวัสดีครับ
<laughs>